สวัสดีเพื่อนๆแฟนลูกหนังทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมจ๊อช ฟันธงนะครับซึ่งฟุตบอลในค่ำคืนวันเสาร์นี้ผมคัดมา 5 คู่นะครับก็ทั้ง 5 คู่นี้เนี่ยเราจะไปเน้นกันที่ศึก เอฟเอ คัพของประเทศอังกฤษครับวันนี้ฟุตบอล เอฟเอ คัพก็ค่อนข้างจะเยอะผมคัดมา 4 คู่แล้วก็อีก 1 คู่นะครับก็จะเป็นศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกจะเป็นบิ๊กแมตช์นะครับจะเป็นคู่ระหว่างทรูแบงค็อกยูไนเต็ดจะรอเจอกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับซึ่งทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก T1 นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างแบงค็อกยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามทรูสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับแบงค็อกครับอยู่อันดับที่ 1นำจ่าฝูงอยู่ตอนนี้แข่งไปแล้ว14 นัดชนะ 10 เสมอ 4 ยังไม่แพ้ใครนะครับยิงได้ 27 เสียไป 6 ประตูมีอยู่ 34 คะแนนส่วนฝั่งบุรีรัมย์อยู่อันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว 14 นัดชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 25 เสียไป 11 ประตูมีอยู่ 27 คะแนนครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับแบงค็อกเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดแล้วก็เป็นบุรีรัมย์เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับแบงค็อกเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แบงค็อกนะครับไปเสมอกับชลบุรีมาด้วยสกอร์0-0 ผลประกอบการของแบงค็อกในรอบ 5 เกมแบงค็อกพาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 40% นะครับส่วนฝั่งบุรีรัมย์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดบุรีรัมย์ชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บุรีรัมย์ครับบุกไปเอาชนะพีทีประจวบมาได้ด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของบุรีรัมย์ในรอบ 5 เกมบุรีรัมย์พาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแบงค็อกยูไนเต็ดวันนี้ครับผู้เล่นบาดเจ็บตัวหลักของแบงค็อกก็ยังคงจะมีธิติพันธ์พ่วงจันทร์รัชนาถอรัญญภัยโรจน์แล้วก็ปกเกล้าอนันต์นะครับก็เป็น 3 รายนะที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่โดยที่วันนี้ครับคาดว่าโค้ชแบนทัตวันศรีปานจะวางระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีสุวรรณทองสงจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้คาดว่าจะใช้วิสุทธิ์อิมอุระบาเซลจาดี้แล้วก็ทศวรรษลิมวันทัศเถียรนะครับโดยที่3ลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นมามุดดาดาวิลเลียมโมต้าแล้วก็ลุงรัฐภูมิใจทึกนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของอาร์เธอร์ปาปัสวันนี้ครับบุรีรัมย์ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะ full team นะครับจะมีหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตกับลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นศาสลักไหประคนซึ่งวันนี้คาดว่าบุรีรัมย์จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีพรรษาเหมวิบูลย์จากคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นรัตนากรใหม่คามินะครับจะเล่นคู่กับโกรันคาสิทธิ์3ลูกนี้คาดว่าจะเป็นลามิลเซดาเยฟพิดลฉ่ำรัศมีแล้วก็สุภชัยใจเด็ดนาเปาก็จะวางลอนซาน่าดุมบูย่าจะลงลาตาข่ายในวันนี้ซึ่งเหรียญราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านแบงคอกต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่แบงคอกต่อที่ราคาปปถ้าเราไปต่อฝั่งแบงคอกราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.84 ถ้าเราไปลองฝั่งบุรีรัมย์ราคาน้ำเจอที่ 1.97 นะครับซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เป็น 2 ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนในลีกถือว่าค่อนข้างจะดีเยี่ยมทั้งคู่โดยเฉพาะในรายของแบงค็อกยูไนเต็ดที่แข่งไปแล้ว 14 นัดเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็เก็บชัยชนะได้ถึง 10 เกมเรียกได้ว่าฤดูกาลนี้แบงคอกมาดีจริงๆส่วนฝั่งบุรีรัมย์ถ้าเทียบกันในแง่ของผลงานและชื่อทีมเนี่ยบุรีรัมย์ฤดูกาลนี้ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะ drop แต่ว่าบุรีรัมย์เองก็ยังคงเกาะกลุ่มหัวตารางไว้ได้อย่างเหนียวแน่นนะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับเลยว่าทั้ง 2 ทีมฟอร์มก็สวนทางกันนะแบงคอกก่อนหน้านี้ถือว่าฟอร์มดีนะครับแต่ว่ามา 2 เกมสุดแบงคอกก็ไม่ชนะใครเลยนะเป็นเสมอทั้ง 2 เกมเลยเป็นการเสมอกับโปลิศเทโรแล้วก็เสมอกับฝั่งชลบุรีก่อนหน้านี้ก็ชนะมา 2 เกมติดต่อกันเหมือนกันไม่ว่าเป็นการเอาชนะสมุทรปราการซิตี้แล้วก็เอาชนะตราด FC นะส่วนฝั่งบุรีรัมย์นะครับก็ฟอร์มก่อนหน้านี้ถือว่าไม่ค่อยจะสู้ดีแต่ว่ามา 2 เกมหลังสุดบุรีรัมย์ก็เก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมรวดเป็นการเอาชนะอุทัยธานี FC กับเอาชนะพีทีประจวบในเกมล่าสุดนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าการเจอกันครั้งนี้เนี่ยฝั่งเจ้าบ้านแบงคอกก็ถือว่าดูเหนือกว่าไม่มากนักนะเนื่องจากขุมกำลังตัวหลักมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ช่วงหลังค่อนข้างจะหลุดฟอร์มเกมนี้เป็นฝั่งแบงคอกเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอผมมองว่าก็ยังคงเป็นบุรีรัมย์นะที่น่าสนใจมากกว่าเนื่องจากด้วยความที่เป็นเกมบิ๊กแมตช์แบบนี้ผมอ่านว่าทั้ง 2 ทีมจะมาเล่นกันแบบละเอียดแน่นอนเรียกได้ว่าเกมนี้มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะแบ่งกันไปทีมละ 1 แต้มจันครับจากราคาที่เปิดมาเป็นเจ้าบ้านแบงค็อกยูไนเต็ดต่อที่ราคาปอส่วนตัวผมมองว่าผลเสมอน่าจะไม่ขี้เหร่มากนักสำหรับแบงคอกถ้าผลไปออกที่เสมอเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างบุรีรัมย์คาดว่าวันนี้บุรีรัมย์จะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่2นะครับข้ามมากันที่ศึก เอฟเอ คัพบอลถ้วยของอังกฤษนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างแมวดำซันเดอร์แลนด์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสเตเดียมออฟไลท์จะเตะกันในเวลา 1 ทุ่ม 45 นะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับซันเดอร์แลนด์ครับอยู่อันดับที่ 6 ของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพแข่งไปแล้ว 26 นัด มีอยู่ 40 คะแนน ส่วนฝั่งนิวคาสเซิลรั้งอันดับที่ 9 ของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ แข่งไปแล้ว 20 นัด มีอยู่ 29 คะแนนนะครับ สถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับซันเดอร์แลนด์เก็บชัยชนะไปได้ 4 นัด แล้วก็เป็นการเสมอกันไป 1 นัด โดยที่ในรอบเกมหลังสุดนี้ฝั่งนิวคาสเซิลไม่เคยเอาชนะซันเดอร์แลนด์ได้เลยนะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับซันเดอร์แลนด์เก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ซันเดอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านเอาชนะเปรสตันไปได้ด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของซันเดอร์แลนด์ในรอบ 5 เกมซันเดอร์แลนด์พาทำเงินไปที่ 2 เกม พาลบไป 3 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%ส่วนฝั่งนิวคาสเซิลฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนิวคาสเซิลชนะไป 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 3 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นิวคาสเซิลนะครับแพ้กับลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์4-2 ผลประกอบการของนิวคาสเซิลในรอบ 5 เกมนิวคาสเซิลพาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ภายใต้การคุมทีมของไมเคิลบีนวันนี้ครับซันเดอร์แลนด์ก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีดานิเอลบอลลาร์ดจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นปีแอร์เอ็กวาจะเล่นคู่กับดานิเอล3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นอเล็กพิชชาร์ดโจบเบลลิงแฮมแล้วก็แจ็คคาร์กนาเปาก็จะวางนาซรีลูซินจะลงลาดตาข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับนิวคาสเซิลภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาววันนี้คาดว่านิวคาสเซิลจะมาในระบบ 4-3-3 เช่นเดิมนะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีไฟเบนชาจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนก็จะมีชอนลองสตาฟบูโน่กิมาลัสแล้วก็เจออดินตัน3ลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นมิเกลอัลเมรอนอเล็กซานเดอร์เอซักแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลต่อที่ราคาครึ่งกับลูก ราคาหน้าตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่นิวคาสเซิลต่อที่ราคาครึ่งกับลูก ถ้าเราไปลองฝั่งซันเดอร์แลนด์เจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.91 ถ้าเราไปต่อฝั่งนิวคาสเซิลราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.92 ก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เรียกได้ว่าเป็น 2 ทีมอยู่ในโซนอีสาน ซึ่งคู่นี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเรียกกันว่าอีสานดาร์บี้แมตช์ของเมืองอังกฤษนะครับก็เรียกได้ว่าทั้ง 2 ทีมเกมนี้เป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีจริงๆ ซึ่งทั้ง 2 ทีมก็ไม่ได้โคจรมาเจอกันนานแล้วนะ ทั้ง 2 ทีมนะครับก็ถือว่าผลงานในลีกก็ไม่ได้ขี้เหร่แต่ว่าก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักนะครับเนื่องจากทั้ง 2 ทีมอยู่คนละลีกคนละดิวิชั่นกัน แต่ที่จะชัดเรียกได้ว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์สถิติข้อมูลตรงนี้ถือว่าค่อนข้างจะไม่น่าเชื่อนะเนื่องจากคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับนิวคาสเซิลนะไม่เคยเอาชนะซันเดอร์แลนด์ได้เลยนะ 5 เกมหลังสุดที่เจอกันก็ต้องย้อนไปไกลถึงปี 2014 หรือว่า 2016 เลยทีเดียว ในรอบ5เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับซันเดอร์แลนด์สามารถเก็บชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลได้ทั้ง 4 เกม แล้วก็ 5 เกมหลังสุดเนี่ยซันเดอร์แลนด์ทำเงินได้จากนิวคาสเซิลได้ทั้ง 5 เกมด้วยนะครับจากสถิติตรงนี้ก็ถือว่านิวคาสเซิลก็มักจะแพ้ทางให้กับซันเดอร์แลนด์ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าซันเดอร์แลนด์ฟอร์มยังคงดูดีกว่านะ 3 เกมหลังสุดซันเดอร์แลนด์ไม่แพ้ให้ใครนะครับแล้วก็เก็บชัยชนะได้ถึง 2 เกม ส่วนฝั่งนิวคาสเซิลทีมเยือนช่วงหลังก็ค่อนข้างจะออกทะเลไปไกลเลยหลังจากที่ 4 นัดหลังสุดนิวคาสเซิลไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยนะครับแล้วก็เป็นการแพ้มา 3 เกมติดต่อกัน แต่อย่างที่บอกครับทั้ง 2 ทีมนะฮะด้วยมาตรฐานณตอนนี้แตกต่างกันอย่างลิบลับนิวคาสเซิลได้ยกระดับทีมขึ้นไปอยู่ทีมแถวหน้าของศึกพรีเมียร์ลีกถึงแม้ว่าผลงานที่ผ่านมานิวคาสเซิลจะผลงานไม่ดีเรียกได้ว่าเกมชนะแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ว่าด้วยขุมกำลังและเกมนี้นิวคาสเซิลมาเจอทีมอย่างซันเดอร์แลนด์ที่มาตรฐานต่ำกว่าเยอะบวกกับ line up ที่ออกมาวันนี้นิวคาสเซิลก็ถือว่าเป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มเหมือนกันนะจาก line up ชุดนี้ส่วนตัวผมมองว่านิวคาสเซิลวันนี้น่าสนใจมากกว่าและจากราคาที่เปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลต่อที่ราคาครึ่งกับลูกถ้าจากราคานี้แล้วก็ line up ชุดนี้นะครับส่วนตัวผมขอเลือกต่อไปที่ทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลคาดว่านิวคาสเซิลวันนี้จะบุกมาเก็บชัยชนะจากซันเดอร์แลนด์ไปได้อย่างไม่ยากคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่สาลิกาดงนิวคาสเซิลจะยิงเบิ้ลฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับ ยังอยู่กันที่ศึกบอลถ้วยอังกฤษในรายการ เอฟเอ คัพก็จะเป็นคู่ระหว่างช่างปั้นหม้อสโต๊คซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนกนางนวลไบรตันโฮปอัลเบียนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเบ็ต365สเตเดียมจะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับสโต๊กอยู่อันดับที่ 19 ของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพแข่งไปแล้ว 26 นัดมีอยู่ 29 คะแนนส่วนฝั่งไบรตันรั้งอันดับที่ 7 ของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ แข่งไปแล้ว 20 นัดมีอยู่ 31 คะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับสโต๊กครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 2 นัด แล้วก็เป็นไบรตันเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัด ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการสโต๊กเก็บชัยชนะไปได้ 1 แล้วก็เสมอไปที่ 4 เกม โดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้สโต๊กไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สโต๊กเปิดบ้านเสมอกับอิปสวิชทาวน์ไปด้วยสกอร์0-0 ผลประกอบการของสโต๊กในรอบ 5 เกมสโต๊กพาทำเงินไปที่ 4 เกมพาลบไป 1 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80%ส่วนฝั่งไบรตันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดไบรตันชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไบรตันนะครับไปเสมอกับเวสต์แฮมมาได้ด้วยสกอร์0-0 ผลประกอบการของไบรตันในรอบ 5 เกมไบรตันพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60%นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีม เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านสโต๊คซิตี้ภายใต้การคุมทีมของสตีเฟนซูมาเชอร์วันนี้ครับสโต๊กก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีลุคแม็กนารีจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนนี้คาดว่าจะเป็นวูเตอร์เบอร์เกอร์ดานเนียลจอห์นสันแล้วก็ลูวิสเบเกอร์นะครับโดยที่ 3 ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นแบจุนโฮและอันเอ็มมาอีแล้วก็อังเดวิดิเกานะครับส่วนฝั่งทีมเยือนไบรตันภายใต้การคุมทีมของโรเบโตเดอชาบี้วันนี้ครับไบรตันก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-1-2 แนวรับก็จะมีลูวิสดังจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนก็จะมีปาสกาลโกสบิลลี่กิมมอร์แล้วก็เจมินเนอร์โดยที่เพย์เมเกอร์วันนี้คาดว่าจะเป็นอดัมลาลาน่าคู่หน้าวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นเอแวนฟูกุสันจะเล่นหน้าคู่กับดานิเอลเวเบกนะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งไบรตันทีมเยือนต่อที่ราคา 1 ลูก ราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ไบรตันต่อที่ราคา 1 ลูก ถ้าเราไปลองฝั่งสโต๊กเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.02 ถ้าเราไปต่อฝั่งไบรตันราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.81 นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานในลีกต่างกันทั้งคู่เลยนะ ฝั่งสโต๊กอยู่อันดับที่ 19 ของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพเรียกได้ว่าสโต๊กณชั่วโมงนี้ผลงานในลีกไม่ค่อยจะสู้ดี ส่วนฝั่งไบรตันผลงานก็เริ่มกระเตื้องขึ้นหลังจากที่ไบรตันรั้งอันดับที่ 7 ของศึกพรีเมียร์ลีกส่วน head to head เนี่ยก็เป็นฝั่งสโต๊กทำผลงานได้ดีกว่า ถ้าวัดผลที่ 5 เกมของสุดแต่ว่าเป็นเกมล่าสุดนะก็เป็นไบรตันเอาชนะสโต๊กได้ 1-0 เมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับเลยว่าสโต๊กเนี่ยถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีนะเนื่องจาก 5 เกมหลังสุดสโต๊กไม่เคยแพ้ใคร แต่ว่าสโต๊กเองก็หนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่เนื่องจาก 5 เกมหลังสุดนี้เนี่ยสโต๊กสามารถเสมอไปถึง 4 เกมเรียกได้ว่าสโต๊กก็เป็นทีมจอมเสมออีก 1 ทีมนะส่วนฝั่งไบรตันช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มฝืดๆเหมือนกันนะมีเกมเสมอกับเกมชนะก็สลับกันไปนะครับแต่อย่างที่บอกครับคู่นี้ด้วยทั้ง 2 ทีมมาตรฐานแตกต่างกันอย่างลิบลับสโต๊กเองก็ถือว่าผลงานไม่ได้ขี้เหร่จากการที่มีผลเสมอซะส่วนใหญ่แต่ว่าด้วยความที่ไบรตันมาตรฐานสูงกว่าสโต๊กค่อนข้างจะเยอะเรทราคาวันนี้จึงเปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างไบรตันต่อที่ราคา1ลูกส่วนตัวผมมองว่าด้วยขุมกำลังจาก line up ในชุดนี้นะฝั่งไบรตันน่าสนใจมากกว่าไบรตันเนี่ยก็อุดมไปด้วยผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มถ้าเป็น line up ชุดนี้ผมมองว่าไบรตันมีโอกาสบุกมาเก็บชัยชนะไปได้อย่างไม่ยากจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาในวันนี้ผมมองว่าฝั่งไบรตันทีมเยือนน่าสนใจมากกว่าแน่นอนครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างไบรตันถ้าเราเลือกเชียร์ไบรตันในวันนี้เราก็จะได้ลุ้นอยู่2อย่างนะครับไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจ๊ยฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับศึก เอฟเอ คัพอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างสิงห์แดงมิดเดิลสโบจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามริเวอร์ไซด์สเตเดียมจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับมิดเดิลสโบครับรั้งอันดับที่ 12 ของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพแข่งไปแล้ว 26 นัดมีอยู่ 36 คะแนนส่วนฝั่งวิลล่าอยู่อันดับที่ 2 ของศึกพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้ว 20 นัดมีอยู่ 42 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับในรอบเกมที่เจอกันเนี่ยฝั่งโบโลไม่เคยเอาชนะวิลล่าได้เลยนะมีเสมอไป1นัดแล้วก็ไปฝั่งวิลล่าเอาชนะไปได้ 4 นัดนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการมิดเดิลสโบเก็บชัยชนะไปได้ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มิดเดิลสโบเปิดบ้านแพ้กับโคเวนทรีไปด้วยสกอร์3-1ผลประกอบการของมิดเดิลสโบในรอบเกมมิดเดิลสโบผ่านน้ำเงินไปที่ 3 เกมแพ้ไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับส่วนฝั่งวิลล่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดวิลล่าชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่วิลล่านะครับเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้ด้วยสกอร์3-2ผลประกอบการของวิลล่าในรอบเกมวิลล่าพาน้ำเงินไปที่ 1 เกมพาลบไป 4 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านมิดเดิลสโบภายใต้การคุมทีมของไมเคิลคาริกวันนี้ครับมิดเดิลสโบก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับวันนี้คาดว่าจะเป็นดิลไฟจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นจอห์นนี่เฮาสันนะครับจะเล่นคู่กับดานิเอลบาเลเซอร์3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นอิซาโจนโมแกนโรเจอร์แล้วก็แซมกินวูดหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางจอร์จโคเบิร์นจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่าภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่วันนี้ครับวิลล่าคาดว่าน่าจะมันในระบบ 4-4-1-1 นะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีปาอูตอเรสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นดักลาสลุยจะเล่นคู่กับจอห์นแม็กกินตัวปั้นเกมหรือว่าหน้าต่ำวันนี้คาดว่าจะเป็นมูซาเดียบี้หน้าเป้าก็จะวางโอลิวัตกินจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ซึ่ง rate ราคาคู่นี้ก็ดูเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นทีมเยือนอย่างวิลล่าต่อที่ราคาครึ่งกับลูกแล้วก็หลายๆสำนักราคาไหลไปที่ฝั่งวิลล่าต่อที่ราคา1ลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่วิลล่าต่อที่ราคา1ลูกถ้าเราไปลองฝั่งโบโลมิดเดิลสโบราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.94 ถ้าเราไปต่อฝั่งวิลล่าราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.89 ก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมถ้ามองถึงผลงานในลีกถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยฝั่งวิลล่าดูดีกว่าชัดเจนนะบวกกับวิลล่าก็มาตรฐานสูงกว่าโบโลค่อนข้างจะเยอะโบโลฤดูกาลนี้ก็ถือว่าทรงๆอยู่ตรงกลางตารางของเดอะแชมเปี้ยนชิพส่วนฝั่งวิลล่าก็ขึ้นไปแตะอันดับที่ 2 ของศึกพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับส่วน Head to Head ก็เป็นวิลล่าทำผลงานได้ดีกว่าวิลล่าสามารถเอาชนะโบโลได้ถึง 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดที่ 2 ทีมได้เคยเจอกันแล้วก็เป็น 4 เกมที่วิลล่าทำเงินได้จากโบโลได้ทั้ง 4 เกมด้วยนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะวิลล่าช่วงหลังก็ถือว่าไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีมากนักแต่วิลล่าเองก็ยังคงมีมาตรฐานที่ดีกว่าฝั่งมิดเดิลสโบยิ่งถ้าเทียบกันในแง่ของ line up วิลล่าก็ถือว่าเป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มโดยที่ตัว key man ตัวอันตรายตัวริมเส้นอย่างลีออนไบลี่หรือแม้กระทั่งจาคอบลัมซี่ก็ถือว่าเป็นตัวปั่นป่วนในเกมรุกของวิลล่าในชุดนี้โดยที่จะมีหน้าเป้าอย่างโอลิเวอร์กินจะเป็นตัวปิด job ปิดสกอร์ถือว่าเป็นขุมกำลังชุดใหญ่ของวิลล่าถ้าเทียบกับฝั่งมิดเดิลสโบที่เป็นชุดใหญ่เหมือนกันแต่มาตรฐานนะฮะต่างกันเหลือเกินจากภาพรวมและเลยราคาที่เปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างวิลล่าต่อที่ราคา1ลูกส่วนตัวผมมองว่าทีมเยือนอย่างวิลล่าน่าสนใจมากกว่าเนื่องจากขุมกำลังของวิลล่าชุดนี้ถือว่ กำลังเข้าขากันแล้วก็ฝักเข้าฟอร์มกันเป็นอย่างดี โดยเฉพาะในเกมรุกที่ค่อนข้างจะหลากหลาย แล้วก็ค่อนข้างจะน่ากลัวเป็นอย่างมาก เทียบกับฝั่งมิดเดิลสโบรห์ที่เกมรับยังคงไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ เกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่แอสตันวิลล่าคาดว่าวันนี้แอสตันวิลล่าจะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้อย่างไม่ยากฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับ ปิดท้ายกันที่ศึก เอฟเอ คัพในคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างสิงห์บลูเชลซีนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแกะแดนเหนือเปรสตันนอร์ทเอนด์นะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับเชลซีรั้งอันดับที่ 10 ของศึกพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้ว 20 นัด มีอยู่ 28 คะแนน ส่วนฝั่งเปรสตันอยู่อันดับที่ 14 ของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพแข่งไปแล้ว 26 นัด มีอยู่ 35 คะแนนนะครับ สถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันคู่นี้เคยเจอกันอยู่ 1 ครั้งก็เมื่อปี 2010 เป็นเชลซีเอาชนะเปรสตันไปด้วยสกอร์2-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเชลซีเก็บชัยชนะไปได้3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เชลซีบุกไปเอาชนะลูตันทาวน์มาได้ด้วยสกอร์3-2 ผลประกอบการของเชลซีในรอบเกมเชลซีไม่เคยพาทำเงินเลยนะครับ ส่วนฝั่งเปรสตันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเปรสตันชนะไป 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 4 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เปรสตันแพ้ให้กับซันเดอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของเปรสตันในรอบเกมเปรสตันพาทำเงินไปที่ 1 เกมพาลบไป 4 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20%นะครับ และความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเชลซีภายใต้การคุมทีมของมาริซิโอ โปเชติโนวันนี้ครับเชลซีคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็จะมีติเอโกซินวาจะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะใช้คอนเนอร์กาลาเกอร์จะเล่นกลางคู่กับโมเสสไคเซโดโดยที่ 3 ในโลกวันนี้คาดว่าจะเป็นไลฮิมเซอร์ลิงโคพาเมอร์แล้วก็โนนี่มาดูเอเก้นาเปาก็จะวางอามาโดโบยาจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งเปตันภายใต้การคุมทีมของไลอันโลนะครับวันนี้เปตันคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 แนวรับวันนี้คาดว่าจะเป็นจอร์แดนซอรี่จะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์ตัวรับคาดว่าจะเป็นอลิสแตร์แมคแคนนะครับจะเป็นตัวตัดเกมในวันนี้ โดยที่มิดฟิลด์ขับเคลื่อนเกมในกลางคาดว่าจะใช้เอมิลิสนะครับจะเล่นคู่กับเบนจามินไวแมนนาเปาก็จะวางวิลเลียมคินจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ซึ่งในราคาคู่นี้ครับบางสำนักก็เป็นเชลซีต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2บางสำนักก็เป็นเชลซีต่อที่ราคา 2 ลูกแล้วก็หลายๆสำนักราคาไหลมาที่เชลซีต่อที่ราคา 2 ลูกราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่เชลซีเจ้าบ้านต่อที่ราคา 2 ลูกถ้าเราไปต่อฝั่งเชลซีราคาน้ำเจอที่ 1.84 ถ้าเราไปลองฝั่งเปตันราคาน้ำเจอที่ 1.99 ก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ถ้าพูดถึงชื่อชั้นเนี่ยก็เป็นเชลซีนะชื่อชั้นเนี่ยดูดีกว่าชัดเจนบวกกับผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงภาพรวมเนี่ยผลงานในลีกเชลซีก็ถือว่าไม่ค่อยจะสู้ดีถ้าเทียบกับชื่อชั้นนะเนื่องจากเชลซีอยู่อันดับที่ 10 ของศึกพรีเมียร์ลีกส่วนฝั่งเปตันก็อยู่ตรงกลางตารางเหมือนกันเปตันอยู่อันดับที่ 14 ของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพก็เรียกได้ว่าทั้ง 2 ทีมฤดูกาลนี้ผลงานยังไม่ค่อยเปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่ head to head เจอกันครั้งเดียวก็เมื่อปี 2010 เป็นเชลซีเอาชนะไปได้ 2-0 แต่ว่าผลงานที่ต่างกันชัดเจนก็จะเป็นฟอร์มการเล่นเนี่ยนะฟอร์มการเล่นเนี่ยก่อนหน้านี้เชลซีก็ถือว่ามีออกลูกสะดุดมีลูกแพ้กับลูกเสมอมานะก่อนที่ 2 เกมหลังสุดเชลซีชนะมา 2 เกมรวดไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะพาเลตหรือว่าเอาชนะลูตันทาวน์ส่วนฝั่งเปตันเนี่ย ผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีครับเปรสตันชนะได้เกมเดียวจาก 5 เกมสุดแล้วก็มีเกมแพ้ไปถึง 4 เกมถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยฝั่งเชลซีก็ค่อนข้างจะดูดีกว่าเยอะ ยิ่งถ้าเรามาดูจาก line up นะครับวันนี้โปเชติโน่ก็จัด line up ถือว่าเป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มนะก็จะมีบางรายที่ได้รับโอกาสอย่างเช่นอาร์มาโดโบยาหรือแม้กระทั่งมาดูเก้เทียบกับฝั่งเปรสตันที่ขุมกำลังเป็นรองเชลซีค่อนข้างเยอะจากภาพรวมและในราคาที่เปิดมาในวันนี้ฝั่งเชลซีต่อที่ราคา 2 ลูก ส่วนตัวผมก็มองว่าเกมนี้นะจะเป็นเชลซีจะเปิดบ้านเก็บชัยชนะเหนือเปรสตันไปได้อย่างไม่ยากกำแพงเปิดมา 2 ลูกเนี่ยผมมองว่ายืนพื้นวันนี้เชลซีน่ามีนะในบ้าน 2 เม็ดเนี่ยถึงแม้ว่าเชลซีฟอร์มจะไม่เปรี้ยงป้างแต่ว่าเปรสตันเองก็มาตรฐานต่ำกว่าเชลซีเยอะฉะนั้นเกมนี้ผมมองว่ายืนพื้นเชลซีมี 2 เม็ดเนี่ยนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างสิงห์บลูเชลซีถ้าเราเลือกเชียร์เชลซีในวันนี้ครับเราก็จะมีลุ้น2อย่างไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจียฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันขัดๆอยากกดสวนก็ลงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับแบงคอกกับบุรีรัมย์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านแบงคอกต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่บุรีรัมย์คู่ที่2ซันเดอร์แลนด์กับนิวคาสเซิ่ลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมอย่างนิวคาสเซิ่ลต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่นิวคาสเซิ่ลคู่ที่3สโต๊กกับไบรตันคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนไบรตันต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ไบรตันคู่ที่4มิดเดิลสโบรห์กับแอสตันวิลล่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแอสตันวิลล่าต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่วิลล่าและคู่ที่5เชลซีกับเปรสตันคู่นี้เลยเปิดมาเป็นเจ้าบ้านเชลซีต่อที่ราคา2ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เชลซี และท้ายที่สุดนี้ผมจอร์จก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามที่ไลน์นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้นะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ